In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
ฮายโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในซีรีส์ Let's Play ต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงผมเบาๆ หรือเสียงดังเกินไปก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมขอร้องก็ตรงนี้แหละครับ ก็เป็นเพราะว่า ผมวันเออวันนี้นะคือวันเสาร์นะ ผมไปซื้อหูฟังใหม่ เอ้ยวันอาทิตย์ดิ เออ ไปซื้อหูฟังใหม่มาครับ ก็ อยากจะลองดูว่าเสียงมันจะได้ยินหรือเปล่านะ คือที่ผมลองนี่คือเบามากครับ คือ เบามากนะ แล้วผมก็เลย อืมเดี๋ยวลองถ่ายครั้งหนึ่งดูนะครับ แล้วลองเอาไปลงดูแล้วเดี๋ยวลองถอเอ่อขอความคิดเห็นของคุณดูนะครับ แล้วว่าจะว่าอะไรกันบ้างนะคือ พูดง่ายๆคือผมขอความคิดเห็นจากทุกคนนะครับ ว่าเสียงเบาเกินไปหรือดังเกินไป ถ้าเบาเกินผมจะไม่ต้องไม่ต้องใส่หูฟังนี้เล่นนะครับ จะได้แบบเล่นแบบปกติ นะฮะ โอเคนะมา ก็ Let's Play ผมก็ถึงนี้นะ ผมก็ต่อเติมหน่อยๆนะ ต่อเติมยากมากนะครับ กระบองเพชรนี่แม่งโตยาก เอ้ย โตแล้ววะ ช้านะครับ โตช้ามากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป เอ่อ บันหนึ่งขอดู เอ็ม พี ซี แป๊บ ถึงประตูมันดันลั่นเลย เยอะคดๆนะครับ ก็ทำไมโกเรมแม่งไม่เกิดเหล็ก ตอนนี้มีตั้งยี่สิบห้าอะไรนะ อืม เจอตัวอะไรว่ายน้ำเล่น เฮ้ยชุบอือ ตายห่า โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอมาเก็บ เก็บฟาร์มข้าวฟาร์มอะไรก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเยอะแล้วนะครับ โอ้โห เปิดกล่องนี่ถึงกับค้างกันเลยนะครับ นิดนึง โอเค อืม เก็บอะไรอีกอะ กระตุกกระตุกเนี่ย เออ ใช่ เห็นบอกว่าผมจะแจกทิกเจอร์ที่แบบผมขอโทษนะ ที่วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่แจกนะ ก็ เดี๋ยวรออีกนิดนึง <laughs> ให้รออีกแล้วนะฮะ ก็ ลืมนะครับ ลืมแจกนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ เอ่อ บอกตรงว่าได้ไปสอบโอเน็ตนะครับ ไม่ได้สอบเขาเรียกว่าติวโอเน็ตเรียบร้อยครับ แทบอยากจะกลับบ้านโดยเร็วเลยนะครับ แม่งแบบ ไม่ไหวนะ คือสมองนี้ไม่ได้เลยครับ สมอง คือไม่ได้โง่นะ คือแบบ เหมือนสมองมันจะไม่รับแล้วอะ คือแบบปวดหัว เรียนแบบชั่วโมง สองสามชั่วโมง เรียน เรียนแค่วิชาเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ย หัวไม่รับแล้ว ปวดหัวมาก บอกตรงๆไม่อยากเรียน <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากติวคือติวก็อยากนะแต่ว่า มันติวนานเกินไปนะครับก็คงเข้าใจความรู้สึกผมอะนะ แม่งติวนานเกินนะครับ โอ้โหสุดยอดมากคนสุดท้ายนะคือใบมันเขียนว่ากลับบ้านสองโมงเย็นนะครับคือผมเรียนวันเสาร์ไงเออติววันเสาร์ กลับบ้านสองโมงเย็น นะ แต่ว่าพอเหลือใจคนสุดท้ายนะครับก็ได้กลับบ้านนะครับสามโมงเย็น ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ารถแม่งไม่ค่อยมานะครับ โอ้ผมนี่ต้องรอรถนานเลยมั้ง นะ ผมนี่เมื่อยเลยนะครับ ทำไมเวลาอย่างนี้ต้องมามืดตลอดนะครับ เปิดคลิปทีไรมืดตลอดเลยนะครับไม่เชื่อก็ดูได้เลย โอ้พูดคำไหนไม่ได้แล้ว อืม แค่ไอเราก็ไม่ค่อยได้เก็บนะพวกเนี้ย เดี๋ยวกายจะทำทางสวยๆซะหน่อยเออ ไปดูคลิปคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นนิดนึง มั้ง <laughs> นิดนึงด้วยนะ จุบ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  โอเค โอเคอย่างงี้ปึ๊บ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  โอเคได้ตั้งกี่อันวะเนี่ย ได้หกสิบสี่กว่ากว่าอันนะนะเออจริงๆได้หกสิบสี่ <laughs> จริงๆแล้วได้หกสิบสี่แล้วนะครับอืมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพูดติดอ่างเยอะนะ เหมือนจะพูดติดอ่างเยอะไปหน่อยนะ ช่างมันเถอะนะครับก็มา กระตุกเว้ย โอเคกินก่อนแล้วกัน โอเค โอเค ชึบ อืมฮึ ต่อไปก็ตรงนี้ เออใช่รู้สึกว่าภาคใหม่นี้สึกมันใกล้จะออกแล้วนะครับอืมใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นบอกว่าเพิ่มมาเพิ่มมาเยอะเลยนี่หว่านะฮะเออผมแทบจะทนรอไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับก็ มันจะเพิ่มของดีมาบึมเลยนะครับแล้ว item frame ด้วยนะที่มันแบบ เอาไอเทมไปติดเพื่อให้รู้ว่าเป็นไอเทมชิ้นนี้ชิ้นนู้นนะครับเออน่าเออน่าเล่นน่าเล่นแล้วก็ ที่ปรุงยาอะไรประมาณเนี้ยที่แบบสามารถเปลี่ยนสีได้น้ำเปลี่ยนสีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ชุดเกราะเปลี่ยนสีใส่หัวพังกินได้เออประมาณนี้เอออยากเริ่มอยากเล่นแล้ว อันนี้คือแผนกบล็อกนะครับ เออ ผมก็อยากจะได้แบบ เอ่อ piston อะไรประมาณนี้โอ้อยากได้มาก ถ้ามีนะเออผมแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ซอนเบรก แทบจะรอไม่ไหวแล้วโอ้โหน่าเล่นมาก ฟาร์มแครอทก็ต้องมาเก็บเว้ย efficiency พอดีเลย ขุดเร็ว อือฮึ กระตุกนิดนึงนะตรงนี้เพราะว่า มันกำลังประมวลผลเอ่อพวกไอเทมพวกอย่างนี้อยู่นะฮะ มันก็เลยจะกระตุกเป็นธรรมดา โอเค สาม สอง หนึ่ง บุด โอเค ก็จะมีไอเทมหลงเหลืออยู่ นิดนึง เดี๋ยวลงไปเอาอันนี้ก่อน อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยของ มาอีกมาอีกมามามา จุบจุบ เสียงเพราะมาก โอเค เยอะอยู่ หมดยัง ยังไม่หมดอีก เออ ได้โปเตโต้เน่ามาอันหนึ่ง แล้วนะ โจ ปรึ๊บ ไม่เร็ว ไม่เร็ว ติด เออ ปิดก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดนะ มีโอกาสที่น้องเปอร์หรือน้องบี้นะ มันจะมาพังฟาร์มเราได้นะครับ เห็นอย่างนี้แต่มันก็เข้ามาได้นะ ปลูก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  เข้าไป อืม ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้มาทำฟาร์มเลยนะครับ แต่ก็ได้ผลผลิตดี เยี่ยมเยี่ยมอยู่ เยี่ยมยอด ชุบชุบ ชุบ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  แต่แคคตัสนี้เมื่อไหร่มันจะเยอะสักทีเนี่ย จะได้ทำฟาร์มอะไรเดียแคคทำฟาร์มแคคตัสแล้วเอาแคคตัสไปทำอะไรได้เนี่ย <laughs> นะครับ ทำเพื่ออะไร ก็ทำไปเถอะนะครับ ก็ ทำฟาร์มไป ฟาร์มเกี่ยวกับ พืชผักสวนครัว ไอ้กระบองเพชรนี่เป็นพืชผักสวนครัวด้วยหรือเปล่าวะ ไม่น่ามีนะ เออ ไม่น่ามี ไม่น่ามี หมด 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 ชึบ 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 โอเค วิ่งได้แบบว่าอาหารไม่หล่น เออ ต่อไปก็ฝนตกไม่ใช่ ฝนตกหา ไงนี่เป็นดินวะ ไม่เป็นไรมีโชเวลอยู่ อุ๊บ โอเค น้ำล่องหน โอเค กำลังประมวลผลไอเทมว่ามีกี่ชิ้นว่ากันเถอะ อืม มีตัวอะไรอยู่ไหม ไม่มีนะ โอเค แค่นี้คงจะได้ละ นี่ใช้ดินใช่ป่ะ โอเคมา ดินก็ดิน ลงทางลัด ชุบ ทางลัด ชุบชุบปุ๊บ ไม่เสียเลือดเป็นไงล่ะ หืม เยอะ เยอะอยู่นะครับ เยอะ อือหือ อือหือ เต็ม ถึงกับเต็มกันเลย โอ้ย กระตุก เก็บข้าวหน่อยแล้วกัน อัดจุให้เป็นบล็อกแล้วกัน โอ้พระเจ้า อุตส่าห์อัดให้เป็นบล็อกแล้วมันยังอุตส่าห์เต็มได้อีก นี่มัน มันไม่ได้คำว่าเยอะมาก เอ้ยไม่ใช่ มันใช้คำว่าเยอะปกติไม่ได้นะ ต้องใช้ว่าเยอะมาก อะไรประมาณนี้เลย โอเค อันนี้แครอท อือฮึ ชิบ อันไหนว่า sugar cane เก็บตรงไหนนะ นี่ปะ นี่ cocoa bean เก็บก็ได้ อันนี้อะไร ทำเผื่อไว้ อ่า นี่เมลอน เราไม่มี เรากินอยู่ นี่ ผักกระเฉดเอาไป อีกไหมอ่ะ อันนี้ไม่ เรายังไม่เก็บ โอเค เดี๋ยวเราเก็บข้าวไปก่อน หนึ่ง โอเค แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอคราฟเป็นบล็อกก่อนจะได้ ไม่เปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บ โอเค แล้วเดี๋ยวผมเอาซีดไปปลูกเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ก็ได้เยอะอยู่นะ คือแบบข้าวนี่แป๊บเดียวก็ได้แบบหกสิบสี่ stack นะครับ ก็ได้หนึ่ง stack ไปแล้วนะ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้ม คุ้ม คุ้มมาก ผม ผมว่าผมต้องกลับลงไปเอา seed เนี่ย ผมจะรู้สึก รู้สึกได้ครับ ผมรู้สึกได้ว่าผมต้องกลับ <laughs> ริวรู้สึกได้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่ามาเล่น โอ๊ย เชี่ย สะดุ้งจริงๆ โอ๊ย เอ๊ะ เข้ามาได้ไง เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้ มีโอกาสที่มันจะเข้ามาได้ เห็นเปล่า เชื่อผมยัง น่า ผมถูกใช่ปะล่ะ เห็นอย่างนั้นถึงมันอยู่ไกลมันก็เห็นเรานะ ชิบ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  อือฮึ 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 หมดพอดีเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ไม่ต้องลงไปเอาแล้วพอดีเลย <laughs> ไม่ต้องพอดี เยอะ เยอะ เยอะเกินนะครับ อืม ชิบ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  อือฮึ ผม ผมคงต้องหาไก่ทำฟาร์มเลี้ยงนะ เพื่อเอาไข่มาทำฟาร์มไข่นะ เพราะไก่เราหายไปนะ โอเคแมน ชิบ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  อืม หมด ยังมีอีกเว้ย ชึบ ปึ๊บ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  อืม โอเค ปรึ๊บ ปรึ๊บ โอเค ชึบ เชื่อ ปึ๊บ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  ไม่เสียเลือดสักนิดเนี่ย โอ้โห มีไอเทมของสเกลตัน drop มาด้วย ข้าวอยู่นู่นดิ seed นี้ก็ อืม เยอะมาก เก็บไว้ให้แมว เอ้ย เก็บไว้ให้ไก่กิน โอเค เดี๋ยวผมจะขอไอ้นี่หน่อย ชึบ เอาไปกี่อันดีเนี่ย ยี่สิบพอ สิบพอละ <laughs> เยอะเกิน เอาหกสิบสี่อันพอเนี่ย เดี๋ยวไปให้วัวแถวบ้านเรากิน งำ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  มันจะได้ขยายพันธุ์เอาแบบเรามีธนูไฟไงเออยิงแม่งมันตายแล้วได้เยอะดี จริงน่าจะเอาเป็นดาบไฟนะจะได้เนื้อฟรีด้วย น่าจะได้ อืมค่อย enchant ทีหลังนะครับจะได้เนื้อหลายๆชิ้นไงเอออวดเจ็บ แป๊บหนึ่ง ได้ครับต้นกระบองเพชรไม่โอเคยี่สิบแปดเพิ่มอันเดียวใช่ไหมนะเมื่อกี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ ยังมีอีก สามเอ็ดโอเค เดี๋ยวไปดู เอ็น พี ซี ก่อนว่ามันหายหรือเปล่า อืม โอ้สวัสดีโกเรม นี่ทำอะไรอยู่ในบ้านอ่ะ เยอะเลย วิธีการฆ่าโกเลมก็คงต้องเล็งหัวแล้ว โถ่ยอย่ามาดิ นี่นะ เออ ซอมบี้อยู่โน่น ไม่โดน เล็งอีกนิดนึง เฮ้ย อย่าหนีดิ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย เออ นั่นแหละ ไอ้จุดตรงนั้นแหละ ไม่โดนเลย เฮ้ย โอเค ก็อะไรวะ เอ็น พี ซี มันก็วิ่งกันแล้วกัน โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็เก็บฟาร์มอะไรเรียบร้อยนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้ผม อ้อ ใช่ จะเอา seed เอ้ย เอา wheat มาให้วัวนะครับ อืม เริ่มได้ผลนิดนึงละ เพิ่มแค่อันเดียว โอ้โห โคตร โคตรอยากถีบนะครับ โอเค เหน็บกินขา นั่งเล่นนะเนี่ย ขัดสมาธิเล่นนะ โอ้ ตอนนั้นผมลืมวางบล็อก โตแล้ว โอเคมาเดี๋ยวให้อาหารก่อน มาชบ โอ้โห แล้วจะลง ลงแบบดิจิตอล ชึบ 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 ให้ไปเรื่อยๆครับ ผมก็ค่อยให้นะ เพราะภาคนี้มันให้รวมเหมือนกันในคอมไม่ได้ อืม โอเค ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเลเวลก็จะถึงสิบสองแน่นอนครับ เดี๋ยวดู นี่สิบสองแล้ว เห็นไหม อย่าเถียงผม ผมบอกแล้ว อืม เยอะ วัวเยอะเหลือเกิน เอาไปกิน ไปกินเรื่อยๆ ก็จะหมดนั่นแหละ อืมฮึ เยอะ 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 เยอะมาก ยี่สิบห้าแล้วเว้ย เฮ้ย เลเวลสิบสามแล้ว เฮ้ย เร็วจังวะ เมื่อกี้ยังสิบสองนิดเดียวอยู่เลย เออ ฟาร์มอย่างงี้ก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าจะกระตุกอะดิ ไหนดูดิ จะได้เวลเพิ่มไหม อืม ต้องได้เวลเพิ่มสิเฮ้ย อันนี้ให้อย่างให้แล้วมั้ง หัวมันเยอะมาก แม่งจะตายกันไหมเนี่ยพวกนี้ ถ้าระเบิด creeper ลงมาก็ตายทั้งคอกอะ อืมฮึ อืม ให้หมดทุกตัวแล้วมั้ง เพราะว่า อ้าว ยัง โอเค ยังได้ให้ ให้ ยัง ยังให้ได้อยู่ หมดบ้างหรือยังวะเนี่ย มันเยอะนะ โอ้โห เยอะจริงๆอะ ถึงกับเลเวลสิบสามครึ่งได้เลยทีเดียว โอเค มีน่าจะมีไข่ไก่สามใบปาขึ้นฟ้าเพื่อให้มันเกิด เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ ไอ้นี่ขยาย เออ ไก่ ขออาหารหน่อยนะแก headshot หนึ่ง headshot สอง เก็บ อย่าบอกได้เนื้อธรรมดานั่นแหละ ฝักเอ้ย จริงๆแล้วจะทำเนื้อสเต็กนะครับ ฝนมันตก เวรเลย เพิ่มกี่อัน มาดู โอ้ สามสองเป็นสี่สอง เออ เพิ่มตั้งเยอะ เพิ่มเยอะอยู่ สิบหกนาทียังพอถ่ายได้อยู่นะครับ ไม่เป็นไร เก็บเอาไปเผากันก็ได้วะ โกเลมเกิดตรงไหนกัน มันไม่เกิดข้างนอกเลยเหรอวะ โอ้ คิดไหมว่ากูรำคาญนะ เฮ้ย เกิดบ้างเหอะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่ากูจะฆ่ามึง ฆ่า ฆ่าแน่นอน เพราะว่าโกเลมนี่เกิดปุ๊บผมฆ่าปั๊บนะครับ คือผมจะจะเอาไอเทมมันไง เอาเหล็กอะ เออ ดีของของดีครับ เหล็กของดี เกิดมาปุ๊บ ไม่อย่าฆ่าฉัน เอื้อ จบ ตายนะครับ เอ่อ มีหนังสัตว์เหรอ มาหนังสัตว์ตรงนี้ กดชิปทำเพื่ออะไร งำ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  อืมฮึ โอเค มาไปดูชั้นล่างกันดีกว่า ว่า ฟาร์ม Nether Wart ของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ ที่จริงมันมีต้นแคคตัสด้วยแหละที่ผมไปปลูกไว้ชั้นล่างอ่ะ เออ โตทุกต้นเลยไหม อืม โตทุกต้น ปลูกไว้นะ เพื่อจะเอาไปนี่ไง อะไรวะ เออ เอาไปปลูกต่อ Nether Wart น่าจะโตบ้างแล้วในบางส่วน โอเค งั้นก็อันนี้เลยรดน้ำพรวนดินให้มัน อืม พอแล้วมั้งอย่างงี้ จุบ โอเค โอ้ เยอะ อืมฮึ เยอะ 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 โอ้เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ อื้อหือ น่าจะถึงหกสิบสี่อันเลยแหละ เลยด้วยซ้ำนะครับ ใช่ป่ะ นี่ไง ใช่ด้วย เยอะครับ เพราะว่าปลูกไว้เยอะ เอ้ย เออ ใช่ ปลูกไว้เยอะ ทำเป็นฟาร์มเลยเนี่ย แต่ไม่ค่อยได้ปรุงยาอะไรเลย เพราะไม่ได้ทำฟาร์มใหญ่ๆที่เอาไว้ปั๊ม monster นะ คือหา spawn ซอมบี้ไม่เจอเว้ย นะครับ spawn ซอมบี้นี้พยายามหา แต่ก็หาไม่เจอ เจอแต่สไปเออ spider เห็นป่ะ เออ ที่ไปแบบหาใหม่แล้วไปเจอแต่ spider โอ้โห ผมนี่แบบกุ้มเลยนะครับ ทำไมโตเลยจังวะ เฮ้ยเลย หรือว่ามันโตได้แค่นั้น ยังไม่โตเยอะ เออ ใช่ใช่ใช่โทษโทษทุบผิดผิด เพิ่งจะโตก็โดนทุบแล้วหนู โอเค วางไปเรื่อยชิบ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 โอ้ หมด ไม่เป็นไร มีสำรอง ที่จริงได้สอง stack เลยเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คือพอขุดได้แล้วมันได้สอง stack เลย ถือว่าเยอะนะฮะ จริงๆแล้วในกล่องนี้มันแบบหลาย stack แล้วนะในกล่อง ณ จุดๆนี้ อ่า ไม่เชื่อไปดูได้เลยนะ ในกล่องตอนนี้หลาย stack แล้ว นี่อ่ะในกล่องไม่เชื่อไปดูหลาย stack แล้ว <laughs> ปลูกต่อ ปลูกขึ้น จึบ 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 อืม จึบ โอ้ กระตุก กระตุก ตรงนี้ทำไมกระตุกจังวะ มี monster ตัวไหนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า จะได้ฆ่าฟาร์มเวลไป เนี่ย กี่ตัว มา คิว โอ้ อืม เยอะอยู่ นิดนึง เยอะ นิดนึง โอเค กี่ทีเนี่ย โอเค ยี่สิบแล้วนะครับ ก็ได้เวลาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเพื่อนอื่นรู้และกดซับผมด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเสียงเบาไป เสียงเบาไป เอ้ย เสียงเบาไป เสียงดังเกินไปก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมจะได้เลือกว่าจะไม่ใช้หูฟังหรือว่าจะใช้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ